พามาชมกรุงเทพนะครับ บริเวณ แถวปาก คลองพระโขนงนะครับ พระโขนงก็จะเป็นคลองที่คดเคี้ยวนะครับ ตามชื่อเลยโขนงก็แปลว่าคดไปคดมาดูนะครับ คดสมชื่อที่เขาตั้งจริงๆนะครับ ก็จะมีหลายโครงการเลยครับ ที่สร้างมาแรกๆนะพวกฮาบิโตะพวก แสนสิริเห็นไหมครับสะพาน ฮาบิโตะแสนสิริมันก็จะเป็นโค้งพอดีเลยครับ ไปตามเรื่อยๆเห็นไหมครับเป็นโค้งเป็นพระโขนงที่แปลว่าโขโค้งนะครับ นี่ครับ ไปไว้ที่วัดมหาบุตรได้ มันก็จะไหลมานะครับ ตามทางมาเรื่อยๆ ก็ไหลโค้งคดไปคดมานะครับ จะไปออกที่ ตัวแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ตรงบริเวณท่าเรือปัจจุบันนะครับ ซึ่ง ตามที่คนคุยกันนะครับ ก็ ถือว่า เป็น ท่าเรือนะครับ ตรงนั้นก็คือพระประแดงเดิมนะครับ ชุมชนพระประแดงเดิม นะครับ เราอยู่บนโครงการรามาด้านะครับ สตาร์ทที่ สี่ล้านบาทนะครับ ตารางเมตรละแสนห้า ใครสนใจนะครับ พี่หมอพามาดูได้ นะครับ เป็นโครงการที่เห็นการเคลื่อนไหวมีพลังชี่เยอะมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นทางด่วน ขั้นที่หนึ่งนะครับ ทางด่วนอาจณรงค์รามอินทรา อาจณรงค์ ไปลงที่รามอินทรานะครับ ก็จะเห็นโซนเมืองนะครับ เป็นกรกิจแท่งเป็นป่าชัดเจนเลยนะครับ <laughs> นี่คือสภาพโครงการคอนโดไฮไลฟ์นะครับ พี่หมอชอบตรงที่เราเห็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ นะครับ เป็นปากทางของแม่น้ำ ของคลองนะครับพระโขนง มีวัดสะพานแล้วตรงนั้นก็จะเป็นบริเวณท่าเรือฮะ แถวนี้คือพระประแดงเดิมนะครับ